โอเคครับก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับวันนี้ผมก็มากับปืนบอมไฟนะครับผมที่จริงคลิปนี้นะครับผมจะมาถ่ายปืนตัวนี้นะครับเนี่ยไอ้ปืนตัวใหม่นะครับแต่ว่าคือยิงมัมมี่แล้วแบบโคตรเบาเลยนะครับผมก็เลยเอาปืนบอมไฟมาเล่นกันดีกว่านะครับ โอเคก็ rerun กันสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะฮะสำหรับบอมไฟนะฮะ <laughs> ของมันดีก็ต้องใช้ต่อนะครับผม ส่วนคลิปปืนตัวนี้นะครับเดี๋ยวเอาไปยิงคนให้ดูแล้วกันนะครับ แต่เราผมว่างก่อนนะครับเดี๋ยวมาถ่ายให้แล้วกันเนาะ มา ก็ลุยกันเลย โอเคครับผมเอาหรือเปลี่ยนโหมด ปึ๊บ ปึ๊บ ปั๊บ ตายปะโอเคครับเรียบร้อยครับตายครับ นี่ก็ถ่ายตอนเก้าโมงเลยนะครับ คือแบบเช้าๆเลยนะครับ โอเคเราเล่นบนตึกดีกว่าเนาะ น่าจะปลอดภัยนะครับ มีมัมมี่กี่ตัวเนี่ยเฮ้ย ก็สี่ตัวโอเคครับเล่นบนตึกนี่แหละครับไม่ต้องล่าแล้วนะครับ พอดูสองหลักเดี๋ยวมันก็มาให้เรายิงนี่ไงมาแล้ว เฮ้ย ตาย ตายตายอุ้ยเกือบตาย ชิบหายละ มาอีกตัววะ อุ้ยถือธนูครับ ข้างบนวะ มาดิ มาดิ มีธนูนะเฮ้ยจะตามได้หรออืมอุ้ยบินไปไหนแล้ววะ เอ้า บินหายไปไหนแล้ววะเนี่ยเอ้า <laughs> ทะลุแมปไปแล้วปะ โอเคครับผมไม่รู้มันหายไปไหนแล้วเนี่ย ยังไม่กล้าเดินมั่วเลยวะกลัวแตก โอเคครับ อุ้ย อะไรครับอะไรครับอะไรครับเฮ้ยไปนู่น ชึบ ตีนตีน อุ้ยอะไรเฮ้ยอะไรล่วงไป อย่าทะลึ่งบ้องอย่าทะลึ่งบ้องอย่าทะลึ่งบ้องไป ไป ไป ไปนู่นไปนู่น มาดิ โอเคอุ้ย อะไรครับโอ้โหมันเยอะจังวะ อืมมาดิครับสามตัวก็ไม่หวั่นนะครับรีโหลดกระสุนแป๊บ มา มาดิ มาดิ แตกครับหนึ่ง เดี๋ยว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  สวยครับ โอ้โหแม่งมองแทบไม่ทันเลยวะ มัมมี่วิ่งไวมากนะครับคนก็วิ่งไวนะครับ เออ สวยครับอยู่กับบอมจีจีนะครับปลอดภัยชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ เว้ยกระสุนหมดแล้วว่ะ หากระสุนแป๊บ มีคนดักปะ โอเคมีตัวดักแต่ว่ามันไม่ได้สนใจเรานะครับผมขอวิ่งหากระสุนแป๊บนะ เฮ้ยโอ้โห ดีว่ะมองไม่เห็นนะครับไม่งั้นตายละ เฮ้ย ทำเลยครับทำเลยครับ ทำเลยครับทำเลยครับ ขาท่อไปนะครับ อัดขาท่อนะครับ วิ เด้งไปนู่น วิ โอเครอดครับผม <laughs> คือแม่งยิงก็ต้องมองดีๆนะครับไม่ใช่ว่าว่ามันเด้งบินไปไหนอะไรเงี้ยนะครับแม่งไม่งั้นต้องแตกนะครับ ตั้งแต่อัพแพทใหม่มานี้รู้สึกว่าแบบโหแม่งนัวเหลือเกินนะ โอเคครับผมตาแรกเราก็รอดไปเนาะ ยิงไปกี่ตัววะตาแรกผมจำไม่ได้ด้วยแต่หลายตัวอยู่แหละนะครับสามสี่ตัว ไป ขึ้นตึก โอเคครับมีมีคนเป็นบอกว่าวะ วิ <laughs> เกือบแตกกู โอ้ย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 มาดิ โหสะดุ้งเลยนะครับ ทิพหาย ดีนะไม่ตายไม่งั้นแม่งนั่งได้เล่นมัมมี่โดนบอมอัดแน่เลยนะครับ โอ้ขึ้นมาเลยเฮ้ย หนึ่ง เปลี่ยนโหมดอย่างวะเนี่ยเอา โอเคเปลี่ยนโหมดก่อนครับ ได้คิวหนึ่งครับ โอเคครับผม ต่อเนื่องเลยนะครับปึ๊บ ปึ๊บ ระวังอย่าไปยิงให้มันเด้งขึ้นมานะเพื่อน มันมีตัวล่องหนดักเปล่าวะเนี่ย โอเค โฟกัสทางขึ้นไหมครับ ตอนนี้มันมีเป็นทั้งหมดกี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสาม สี่ห้า ห้าตัวหกตัวนะครับตอนนี้เป็นทั้งหมดหกตัวนะครับ คนเหลือสามคนเอ้ยสี่คนเองนะครับ ก็ ถือว่าชิลนะ ตอนนี้เริ่มตบไปแล้วครับ คิดว่าอีกไม่นานเดี๋ยวมันจะลามมาตรงตึกแล้วครับเพราะว่าบนตึกเนี่ยเหลือสามคนสุดท้ายแล้วนะครับ มาวะ มาวะ อืม โอเคอุ้ยเอ้าโอ้ยเกือบแตกเอ้า อุ้ย ว้า มาแล้วเพื่อน มาแล้วเพื่อน เออ ไอ้นู่น ไปนู่นไอ้นู่น อุ้ย รถกระสุนธนูรถกระสุนธนูบึ้ม บึ้ม บึ้ม หลักมาแล้วอุ้ยเอาติดอะไรวะเนี่ยเอา โอเคครับเก็บกระสุนกระสุนครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเอา แม่งเอ้ยตายเฉยเลยกู ไอเราก็คิดว่าจะรอดแล้วนะครับคือแบบผมว่าอยากไปเก็บกระสุนธนูไงนะครับ คือรู้นะว่าตรงนั้นเป็นทางตันนะครับแต่ก็อยากไปเก็บกระสุนเลยนะครับ เฮ้ยเอาแล้วตอนนี้ก็เป็นมัมมี่ด้วย มา ตัวฟรีมึงก่อนเลย เฮ้ยเพิ่งยิงเพิ่งยิง ตบหนึ่งตัวก่อนโอเคแล้ว move on ฮะ เอา แตกเฉย เฮ้ยดักดักดัก อืมทำอะไรไว้ตบไว้หรอ เด้งไม่ตัวครับ บึ้มโอ้ไม่โดน โอเคครับผมไปหาตัวในท่อตบก่อนแล้วกันนะครับ ไอตัวบนตึกนี้ตบยากมากเลยนะครับมันมีบอม เอฟ เอฟ อะ เอฟ เอฟ ก็บ้าแล้ว จี จี โอ้โห ไปขึ้นไป ฮึบอ่าจุกจุกจุกโอ้ยเชี่ยไม่รอด โอเคครับทุกคนตัวท้ายอยู่บนตึกนะครับเราต้องไปล่ามันแล้วว่ะ ตายแน่ ยืนริมๆไว้ยืนริมๆไว้รอมันเผลอนะครับเดี๋ยวจะปาระเบิดกันนะครับ เอ้า โดนมาไหมอ่ะ <laughs> โอเค โดดมาให้ตบเฉยเลยนะครับ <laughs> โอเคครับแล้วก็มาต่อตอนนี้เลยนะครับเมื่อกี้ผมไปเช็คไมค์มานะครับว่าไมค์มันช็อตหรือเปล่าเนาะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ช็อตนะครับโอเคนึกว่าไมค์ช็อตนะครับ คือถ้าไมค์ช็อตนี่ผมต้องมานั่งอัดใหม่เลยนะ <laughs> แล้วอัดไปกี่นาทีแล้วห้าหกนาทีแล้วเมื่อกี้นะครับเออ โอเคครับนะรอมัมมี่ครับ โอ้แต่ห้องนี้มัมมี่ถือว่าดุมากเลยนะครับแป๊บเดียวคือเป็นเกือบทั้งห้องแล้วเนี่ย ยังมีคนเล่นบนท่ออยู่ปะวะ แต่ผมไม่ไปเล่นนี่หว่านะครับดูทรงแล้วไม่น่ารอดว่ะบอมตัวนี้มันแบบต้องวิ่งยิงเท่านั้นนะครับ เฮ้ย มาดิ เฮ้ยแต่ว่ามันมีมัมมี่วิ่งมาแล้วครับผม เอ้าไม่ได้วิ่งมาตบเหรอ อุ้ยเฮีย มาไงเนี่ยเฮ้ย มาไง ตกใจหมดเลย ตายไปครับ มันเกิดตรงนี้เหรอวะ <laughs> ดีนะครับมันไม่ตบเรานะครับ โอ้โหเกมนี้นี่มันมีเซอร์ไพรส์ตลอดเลย แม่ง jump scare ไม่หยุดเลยวะ โอเคครับยิงแม่งไปครับ เอาล่วงแล้วเหรอ ไม่ไหนหรอวะ อ๋อขึ้นไปละ ตอนนี้มันเหมือนจะรู้สึกว่ามันจะยัดท่อนเยอะมากเลยนะครับตอนนี้ โอเค เรือกระสุนธนูครับเรียบร้อยครับ ให้ผมไปช่วยอัดท่อดีกว่าวะ <laughs> อุ้ย ไปนู่น อุ้ยโอ้โหเกือบแตก เตียน อุ้ยโอ้โหแล้ววิ่งไวจังอ่ะพี่ <laughs> ทำไมมึงวิ่งไวจังอ่ะ รอบนี้เราจะไม่ประมาทแล้วนะครับมาผมขอเล่นเป็นรอบสุดท้ายแล้วกันนะครับแล้วก็ขอล่อชีวิตเป็นคนสุดท้ายด้วยแล้วกันนะครับมา เดี๋ยวตอนนี้ผมเน้นเลยแล้วกันเป็นโหมดปืนบอมแป๊บสวย วิ่ง เล่นสะพานนะครับตอนนี้ ลุยเลยครับ ชู วันใครเป็น โอเคอุ้ยตัวตึงเป็นมัมมี่ด้วยว่ะที่หนึ่งห้องเป็นมัมมี่นี่น่าจะเล่นยากกว่าตอนนี้นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเล่นไม่ได้นะครับก็เล่นได้แหละครับ มาดิผมก็ตึงเหมือนกันอะ <laughs> โอเคบนตึกเป็นกันเยอะมากเลยครับ กระสุนกระสุนผมขอไปเก็บกระสุนกันแล้วกันเสียงหาย ปึ๊บโอเคครับ กระสุนสิบสี่นัดนะครับสำหรับใครที่งงนะครับว่ากระสุนเอามาจากไหนนะครับกระสุนธนูสิบสี่นัดนะครับให้เราไปเก็บกระสุนตามแมปนะครับคือเคยมีคนถามผมนี่แหละว่าพี่ทำใส่ไอเทมอะไรบ้างทำไมกระสุนเยอะจังนะครับผมก็ไปไล่เก็บกระสุนตามแมปนั่นแหละนะครับผม มาแล้วว่ะ มาแล้วว่ะ เฮ้ยทำไมยิงแล้วมันมีเอฟเฟกต์ขึ้นด้วยอะ โอเคตายครับ โอ้ยอย่างนี้มองง่ายเลยดิอย่างเงี้ย โอเคครับผม รอมี่เลยรอมัมมี่เลย มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย อุ้ย มาดิ มาดิ โอ้โหเห็นเลือดงี้ก็สบายดีครับ มา อืม ห้าวหรอห้าวหรอ โอเคตายแล้วครับ เอ้ยแล้วผมไปใส่ไอเทมอะไรวะทำไมมองเห็นกระสุนมองเห็นเลือดวะ What the fuck โอเคหรือผมไปเก็บอะไรวะเนี่ย ไม่นะ ตายครับ เฮ้ยขึ้นมาแล้ว มาดิ อืม โอเคตายครับเอาแล้วตัวสี่รูตายแล้วชิบหายแล้วไม่มีใครโคบแล้วไง โอเค ถือว่างานเข้าขั้นหนักแล้วครับตอนนี้ เฮ้ยอย่าบังเพื่อนครับอย่าบังกระสุนเรา เฮ้ย เด้งมาทำไมครับ อืม โอเคตายแล้วครับ เฮ้ยมาดิ ตายหนึ่ง โอเคมันโดดตามตัวนั่นไปแล้วครับ เฮ้ย ผมขอไปเก็บกระสุนแป๊บนึงนะ กระสุนหมดว่ะ เฮ้ยมันไม่เห็นเราโอเคแต่วันนี้แหละครับหนีดิครับ ไปนู่น ชิบหายแล้วตัวบนตึกมีด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเคลียร์ตัวบนตึกก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ามัน เอ เอฟ เค นะมันยืนนิ่งเลย อะ ล่วงมา มาดิ เด้งอุ้ย อุ้ย กับหอเหมือนเดิมไม่ใช่กับหอกับตึกเหมือนเดิม <laughs> กับตึกอะไรกับสะพาน โอ้ยลิ้นพัน นะครับมา คือแม่งเช้าๆแล้วถ่ายคลิปมันก็จะดูมึนๆหน่อยนะครับผมต้องขออภัยนะครับ ปึ๊บปั๊บ มาดิ โอเคครับสวยครับ เฮ้ยรอบนี้รอดนะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้อาจจะพูดมึนๆหน่อยนะครับต้องขออภัยนะครับเพราะว่าแบบอารมณ์ผมเพิ่งตื่นนอนแล้วแบบไปอาบน้ำมาถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แบบเออมึนนิดนึงนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ